มาดูเรื่องดราม่า ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลนะฮะจตุรมิตร
อา
ครั้งที่ สามสิบเขามีดราม่าแปรอักษรกัน
ครับ ทำไมครับ?
เออเรื่องนี้เองเนี่ยก็มีเสียงออกมาเป็นสองฝั่งเหมือนกันเพราะว่าปกติอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นประเพณีกันมาเนี่ยก็คือการแปรอักษรใช่ไหมฮะแต่ว่าคราวนี้เองเนี่ยมันมีมีเสียงบางเสียงที่ออกมาต้านการบังคับให้แปรอักษรกันทำไมเพราะอะไรเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาฟังกันดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากมีศิษย์เก่ากลุ่มหนึ่งนะครับทำป้ายแปะข้อความยกเลิกแปรอักษรบนสะพานลอยหน้าเทพศิรินทร์นะครับ
ใช่ คือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยเหรอ?
ใช่ก็คือยกเลิกกันไปเลยนะฮะจากนั้นเป็นต้นมาก็มีแฮชแท็กเลิกบังคับแปรอักษรผุดขึ้นมากลายเป็นเทรนด์
ครับ
Twitter นะครับซึ่งมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากแล้วก็เสียงก็แตกเป็นสองฝั่งชัดเจนปรากฏว่าพอมีประเด็นดราม่านี้ออกไปเนี่ยก็มีศิษย์เก่ากลุ่มอื่นออกมาแสดงความคิดเห็นโต้แย้งไปยังกลุ่มที่ต้องการให้ยกเลิกนะฮะก็ออกมาพูดถึงงานงานนี้นะครับว่าถ้าไม่มีกิจกรรมดังกล่าวก็คงไม่มีงานจตุรมิตร